เดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะ ว่าการที่ น้ำหนักใบอะ เบาเกินไปนะฮะ จะเกิดผล อย่างไรเมื่อเราชาร์จลงแบตเตอรี่นะนะ เดี๋ยวดูโวลต์นะโวลต์ลอย โวลต์ลอยก็เกินสิบสองอยู่แล้วนะ นะ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ตามแรงลม ตามแรงลม อ่า สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ดูที่จะถึงห้าสิบ หกสิบป่ะ คือยังไงก็เกินสิบสองโวลต์อ่ะนะ มันก็ชาร์จลงแบตเตอรี่ได้อยู่แล้วไง สี่สิบ อ่า ทีนี้ จะจิ้มจะจิ้มนะ จะจิ้มลงเออลมลมมาแรงแล้วนี่นะ ตัวบวกนะตัวลบผมต่อไว้แล้วนะ จะจิ้มลง ขั้วบวกนะ ขั้วบวกนะครับดูนะหมุนดีๆนะ เอาจิ้มนะปึ๊บ อ่าได้ยินเสียงไหมปื๊ดเลยอ่ะ อ้าวเกือบจะหยุดเลยนะ เนี่ยดันไม่ไปเลยครับดันไม่ไปเลยเนี่ยโอ้โหช้าลงอย่างเห็นได้ชัด จิ้ม หนึ่งแอมป์ ศูนย์จุดแปด จิ้มลองจิ้มนะ ลองจิ้มคือชาร์จนั่นแหละลองจิ้มคือ ลองชาร์จ ชาร์จ ปุ๊บ อืดเลย ถ้าลมมาแรงๆอย่างนี้ได้ยินเสียง เบรกหัวทิ่มเลย หมุนอยู่ดีเบรกหัวทิ่มเลยนะ เพราะฉะนั้นใบมันต้องมีน้ำหนักพอสมควรเลยนะอย่างน้อยสองกิโล ต่อใบนะอันนี้มันโลกว่าๆไงเพราะฉะนั้นยังไงใบต้องมีน้ำหนักมากกว่าสองโลนะครับ สองถึงสามโลนี่แหละ เอากลางประมาณสองโลครึ่งแล้วกัน อ่าโอเค อ่ะผมว่า เปลี่ยนใบดีกว่าครับนะเปลี่ยนใบ เอ่อให้มีน้ำหนัก มากขึ้นนะผมไปดามมาแล้ว ผมไปดามใบมาแล้ว นี่หนักหนักน่าจะ สองโลสองโลกว่า จากของเดิมโลกว่านะครับ เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเปลี่ยนใบ เดี๋ยว หาอุปกรณ์กัน